สามนะครับที่เป็น นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตรบกวนเลยมาตอนสุดท้ายตอนนี้นะ
เมื่อเมื่อคืนนะครับ ก็มี ภารกิจพอดีซึ่งไป รับเสด็จกรมสมเด็จพระเทพที่ขอนแก่นนะครับ มา เป็นการ มารับฟังข้อคิดเห็นนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าเป็น เห็นของท้ายๆแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าโครงการหนองอ้อเนี่ยก็เป็นโครงการ ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ มีรับสั่งให้ดำเนินการนะครับ ผมก็จะสรุปสั้นๆแล้วกันว่ากรมชลประทานเรา ทุกอย่างจบกระบวนการนะครับ แล้วก็จะขออนุญาตทาง กรมป่าไม้กรมอุทยานที่เกี่ยวข้องนี่นะครับ เข้ามาดำเนินการ สร้างนะครับ ซึ่งการศึกษาเราเสร็จก็พูดง่ายๆปีหกสี่หกห้านี้นะครับ ก็ตีว่าปีปีหน้าสำเร็จร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับก็อีกเดือนเดียวนะครับ คือมกราก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำของเราจริงๆปริมาณน้ำที่ที่จะเก็บอยู่จริงๆมันเยอะนะครับ แต่เราเก็บ เก็บ ไม่ไม่ถึงครึ่งประโยชน์นะครับ พี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบบ้างเนี่ยนะครับ ปีสองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็อาจจะของบประมาณของสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มา เขาเรียกว่ามาตั้งแคมป์ มาทำถนนเข้าหัวงานก่อนนะครับ มา ก็น่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวอ่างเก็บน้ำ นะครับ กระจายไปสู่พื้นที่การเกษตรของพวกเราแผนการดำเนินการก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลา สามถึงห้า ปีนะครับ นับไปจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น สิ่งที่ทางบริษัทที่ปรึกษาและก็กรมชลประทานเราได้มาสำรวจ มาลงพื้นที่นะครับ ในรายละเอียดต่างๆ ในผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับ
เป็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ นี่อันนี้ก็จะให้เห็นภาพนะคะว่าเราทำงานกันมาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แน่นอนแหละประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแนวทางของการที่จะอยากจะแก้ไขในพื้นที่ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อยากจะให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่อ้อนะคะ แล้วก็ใน
เกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่อ้อนะครับ
แต่ที่เคยทำศึกษาไว้เนี่ยเรามีที่อื่นๆที่วางไว้ก็คงต้องดูงบประมาณดูอะไรหน่อยนะครับว่าว่า
ของ ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นโครงการที่ทางพี่น้องชาวแม่นะเองเนี่ยได้
จะจะ มีแผนจะทำต่อไปยังไงอันนี้ก็ต่อสู้มาตั้งแต่ปีไหนครับปีสามแปด
ทูลเกล้า นะครับ ถวายฎีกาไปนะครับ
ปีสามแปดนะครับ ผมยัง
ยังในหลวงรัชกาลที่เก้า
หนุ่มๆในสมัยนั้นนะครับจน
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับ
จะเกษียณอยู่แล้วขึ้นมาได้เห็นโครงการโอ้ท่านต่อสู้มานานนะครับ
ก็ทางกรมชลประทานเราก็ได้เข้ามาดำเนินการ
ขอให้อยู่ถึงนะครับ อยู่ถึงอ่างอ่างสร้างเสร็จ
วางแผนนะครับศึกษานะครับ
นะครับ ขอให้อยู่ถึงครับผมผมอาจจะช่วยด้วยนะครับ
ก็ในปี ของปีที่ผ่านมานะครับประมาณปีหกสองหกสาม
ติดตาม นะครับอันนี้ก็เป็นระบบท่อที่วางไว้นะครับสุดท้ายตรงนี้จะต้องมีกระบวนการไปออกแบบรายละเอียดมาสำรวจเพิ่มเติมอีกนะครับ
หกสี่นี้นะครับ ก็ได้ดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น นะครับเพื่อให้
ท่านพ่อหลวงก็ต้อง
ได้ข้อมูลถึงชัดเจนถึงแนวทางที่เราจะ
มีกำลังขาพาเดินต่อนะครับ ขี่รถไม่เอานะครับต้องพาเดินนะครับเหมือนที่ผมบอกนะ
มา พัฒนา มาสร้างอ่างเก็บน้ำ
ครับตอนหลังมาขี่รถนี่ผมถือว่าลำเอียงนะตอนผมไม่พาเดินออกแบบไว้
ของห้วยแม่อ้อ ให้ได้ครับ วันนี้ทางกรมชลประทาน
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับเขื่อนที่กั้นเห็นในภูมิทัศน์และสวยงาม
ก็ได้มา เรื่องของการปัจฉิมนิเทศ
นะครับอิจฉา
เพื่อ
นะครับ
รับฟังข้อมูล
อิจฉานะครับคนที่อยู่ในบริเวณนี้คงอิจฉาเหมือนกันนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับจากพี่น้องประชาประชาชนที่รับผลกระทบ
อันนี้ก็เป็นค่าลงทุนเราคิดหลายๆอย่างจนจะได้เป็นค่าลงทุนก่อสร้างที่ห้าร้อยห้าสิบสองล้าน
จากการสังเกตนะครับในการ ปัจฉิมนิเทศครั้งนี้เราก็จะพบว่า
เอาไปดูผลประโยชน์เปลี่ยนพื้นที่เพาะปลูกท่านให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
ระยะเวลาสองถึงสามปีที่ทาง บริษัทที่ปรึกษาทางกรมชลประทาน
คำนวณรายได้คำนวณแรงงานต้นทุนที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยปรากฏว่าคุ้มทุนอยู่นะครับ
ทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ทางชลประทานเชียงใหม่เราได้ลงพื้นที่นะครับก็
เราลงทุนเข้าไปในคุ้มทุนนะครับใน
ได้รับการตอบสนองที่ดีนะครับ
ในระยะยาว ยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าคือ
ประเด็นแรกก็คือพี่น้อง
ท่านต้องเหนื่อยมีต้องเหนื่อยทำเพาะปลูกด้วยนะครับ
มีความประสงค์ที่อยากจะให้ รีบเข้ามาดำเนินการในเรื่องของการก่อสร้าง
ด้วยกันนะครับเอาน้ำต้นทุนมาใช้ประโยชน์นะครับ
นะครับ เพราะว่าโครงการที่เราจะสร้างนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำ
อันนี้ก็เป็นแผนงานก่อสร้างทั้งหมดประมาณสามปีนะครับ
นะครับ ที่มีความจุประมาณสี่
ครับก็ขออนุญาตนำสรุปที่มาที่ไปที่
จุดหนึ่งหกล้านไร่เอ่อ สี่จุดหนึ่งหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ได้เหงื่อเนาะ
นะครับ ก็คือประมาณสักสี่ล้านเศษๆ
ได้ขึ้นไปบนเขาชมวิวได้เอาหลายๆท่านท่าน
นะครับ ตรงนี้เนี่ยประโยชน์ที่จะได้รับ
พ่อหลวงไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวครับขอเป็นขอเป็นพยานให้
นะครับก็ มีพื้นที่การเกษตรอยู่ประมาณสี่พันห้าร้อยไร่
เอาหลายๆท่านเนี่ยเข้าไปดูร่วมกันเอาผู้ที่รับผลกระทบ
นะครับ เดิมเนี่ย
อันนี้เป็น
ก็จะเป็นพวก
รู้สึกดีครับเวลามาทำงานผมไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว
พืชไร่นะครับก็จะเป็นพวก พวกหอมพวกกระเทียมหรือเป็นข้าวโพด
แล้วที่เหลือผมก็ทำการบ้านเพิ่มนิดหน่อยจนมาเป็นคำตอบของ
นะครับ ทีนี้พอเราได้น้ำประมาณสักสี่ล้านลูกบาศก์เมตรเศษนี่เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน
ของที่ตั้งของหัวงานของความสุขที่บ้านตอนนี้นะครับ ก็ สุดท้ายครับขอให้มีอายุแข็งแรงจน
หรือปรับระบบการปลูกพืชนะครับจากหอมกระเทียมเนี่ย
อ่างก่อสร้างเสร็จนะครับถ้าเป็นไปได้
อยากให้ท่านพิจารณาพืชที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เช่นอาจจะเป็น ผลไม้นะครับ ลิ้นจี่
ต้องขอขอบพระคุณคุณชัยรัตน์นะคะ
ลำไยมะม่วง
ท่านก็วางโครงการแล้วก็ออกแบบ
นะครับ ถ้าสามารถปลูกได้ก็
แล้วก็จัดทำให้เป็นรูปร่างหน้าตาที่
อาจจะราคาที่ได้ผลผลิตดีกว่านะครับ
ดูง่าย เข้าใจง่ายนะคะว่า
แต่ว่าการพื้นที่ บางพื้นที่นี้ก็อาจจะต้องเป็นการเกษตรการทำนานะครับ
หน้าตาในอนาคตหากมีโครงการแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ส่วนรูปแบบการส่งน้ำนะครับอันนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็จะ สร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ก็คือว่า
นะคะ คราวนี้ในส่วนนี้นะคะถัดมานะคะอ่ะ
จะทำสองอย่างนะครับเราก็จะส่งน้ำตาม
มีภาพให้ให้ดู
แม่แม่อ้อเดิมของเราด้วยนะครับ
ถัดมานะคะเรารู้แล้วว่าจะมีโครงการแบบไหน
ส่งมาตามลำคลองพูดง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีมีฝายอยู่
องค์ประกอบอะไรบ้าง สูงต่ำตามสอยังไงเนาะ
หลายตัวด้วยกันนะครับ ที่พี่น้องใช้ประโยชน์อยู่แล้วแล้ว
เข้ามาในพื้นที่นะคะ
น้ำนี่ก็จะไหลลงมา
แต่คราวนี้
แล้วก็จะมาเจอหน้าฝายของเรา
แน่นอน มี
ฝายของพี่น้องที่มีอยู่แล้วเดิมเนี่ยก็จะอัดน้ำ
อะไรที่แปลกใหม่เข้ามาในพื้นที่ก็ต้องดูว่าแล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้าง
เข้าสู่พื้นที่แปลงการเกษตร นำน้ำ
แง่ ลบอย่างเดียว
นะครับเนื่องจากว่า
นะคะ
เราสร้างอ่างนี้ค่อนข้างจะเป็นที่สูงนะครับเราก็จะมีแรงโน้มถ่วง
จริงๆมันมีแง่บวกด้วย นะคะอันนี้เป็นลักษณะของโครงการนะคะฝ่ายรับได้
เราก็จะปล่อยน้ำมาตามท่อส่งน้ำกระจายสู่พื้นที่ได้
นะคะ เขื่อนค่อนข้างสูงนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลก
รวมทั้งสองพื้นที่เนี่ยก็เกือบเกือบจะ
ก็คือที่อื่นเขาก็
สี่พันห้าร้อย ไร่เศษ
สูงขนาดนี้ได้สี่สิบเมตรนะคะแล้วก็มีความยาว
นะครับ ก็จะได้เป็นเป็นประโยชน์ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งแหล่ง
ให้ดูนะคะอันนี้ถนน
ของการเพาะพันธุ์
อ่ะขออนุญาตดูกำลังดูเพลิน
ประมง นะครับ ทุกแห่งที่เราไปทำอ่างเก็บน้ำเนี่ย น้ำดีมันก็จะมีปลาดีมีปลาเยอะ เพราะเราก็จะไปส่งเสริมการเลี้ยงปลา นะครับ มีการปล่อยพันธุ์ปลาพี่น้องก็จะได้ เอาโปรตีนจากปลานะครับมาบริโภคได้
แล้วอันนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้าหัวงานนะคะซึ่งก็จะใช้แนวถนนเดิม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ เชียงดาวเนี่ยอาจจะยังไม่มีแหล่งน้ำที่
เราจะไม่ตัด
ใหญ่ๆลักษณะนี้
แต่ว่าเราจะไม่ตัดขนาดช่องจราจร
ก็จะเป็นแหล่งดาวนี้ก็จะมี
เข้าถึงได้ง่ายเป็นเข้าไปบำรุงรักษาในอนาคตนะคะ
ไม้ที่ถือว่าสวยงามอุดมสมบูรณ์นะครับ พอเรามีอ่างเก็บน้ำที่สวยๆขึ้นมาอีกแหล่งหนึ่ง
ตอน
นะครับ
ลงทะเบียนด้านหน้าจะไปดูไปดูแผนที่กันแล้วใช่ไหมคะเห็นเป็นเลนกันนะที่ฉันที่เธอที่ฉันที่เธอนะคะ
พี่น้องก็อาจจะมากางเต็นท์ นะครับมาพักผ่อนมาเที่ยว มาสัมผัสอากาศหนาวอากาศเย็นที่บริสุทธิ์
อันนี้เดี๋ยว ขอขออนุญาตรีรันก็คือดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ลักษณะก็จะเป็นทางฝ่ายพับได้ทางฝั่ง
ให้กับทางตำบลแม่นะ
ขวามือของเขื่อนนะคะ
อำเภอเชียงดาวได้อีกสถานที่หนึ่งครับ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น
อันนี้ความสูงเขื่อนก็สี่สิบเมตรนะคะ
นะครับ วันนี้เนี่ยปี หกสี่นี่ก็แล้วเสร็จแล้วล่ะครับ
สันเขื่อนยาวสี่ร้อยหกสิบสี่ เมตรนะคะซึ่งก็
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องการขอใช้พื้นที่นะครับเนื่องจากว่า
เราพยายามให้มันสั้นที่สุด คือ จะจำได้ว่าตอนประชุมกลุ่มย่อยความยาวของเขื่อนจะยาวมากกว่านี้นะคะเรา
มัน กระทบกับเขตอุทยานของเชียงดาวนะครับ
คุณไพรัตน์ก็ไปดูมาแล้วก็บอกว่าเอ้ยมันสามารถที่จะลดได้ก็คือขยับขึ้นมาอีกอีกหน่อยหนึ่งนะคะก็จะสามารถที่จะ
ประมาณหกสิบเจ็ดไร่ แล้วก็มีป่าสงวนด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็จะขอใช้พื้นที่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ลดความยาวได้นะคะ
หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อเนื่องกันนิดีนึงนะครับ
ตรงนี้ก็จะม
ปีละว่าปีหรือสองปี
เส้นแดงก็คือเขื่อนปิดช่องเขาต่ำสองจุดด้วยกันนะคะ
และเราก็จะดำเนินการ ออกแบบตัวอ่างเก็บน้ำ
เพื่อที่จะสามารถกักเก็บน้ำได้
ตัวระบบท่อส่งน้ำ ตัว
เพราะว่ามันจะมี
ท่อส่งน้ำเข้านาประตูระบายน้ำนะครับให้ชัดเจน
ช่วงหนึ่งที่ ช่วงเขามันตัดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำตรงนั้นเพิ่มเติมอีกสองจุดนะคะ
ก็ออกแบบสัก สองปี หกห้าหรือ หกหก
เพื่อที่จะสามารถเก็บน้ำได้ในระดับที่
นะครับ หลังจากนั้นก็ อาจจะเป็นประมาณสักปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือต้นปี
ได้คำนวณมาแล้วก็คือสี่ สี่ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาดำเนินการก่อสร้าง
อ่ามาดู
การก่อสร้างใช้ระยะเวลาประมาณสามสี่
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ปีหรือห้าปีนะครับ
เมื่อมีโครงการ
ก็แต่วางแผนไว้ประมาณสักสี่ปีนะครับเพราะพี่น้องอาจจะใจร้อนอยากจะได้อ่างเร็วๆนะครับ
แน่นอนว่าเรามีน้ำใช้สำหรับ ทำการเกษตรและก็อุปโภคบริโภคนะคะสี่จุดหนึ่ง
ก็เริ่มประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนับไปสี่ปีก็คงจะได้ดำเนินการ
หกล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ช่วยทั้งเรื่องเพาะปลูกช่วยทั้งเรื่องอุปโภคบริโภคตาม
ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำได้ครับ เเราใช้งบทั้งสิ้นในการสร้างอ่างเก็บน้ำประมาณ
อันนี้เรามีน้ำแล้ว เรามาดูว่าสี่ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
พื้นที่ชลประทานทั้งหมดจริงๆพื้นที่รับประโยชน์
นะครับ แล้วเราก็จะมีนี่คืองบที่เราทำถนน
ห้าพันหกร้อยไร่ แต่ในห้าพันหกร้อยไร่เป็นพื้นที่เพาะปลูกอยู่
ด้วยนะครับก็จะมีถนนเข้าไปในอ่าง พี่น้องอาจจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการสัญจรได้ด้วย
สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่นะคะ จะสามารถปลูกในฤดูฝนได้สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่แน่นอนแล้วก็ฤดูแล้งอีก
เป็นการคมนาคมได้ด้วย แล้วเราก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ให้สวยงาม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ทำอ่างให้มันคงแข็งแรง
ซึ่งจริงๆในฤดูแล้ง
นะครับประมาณ ห้าร้อยห้าสิบล้าน
ดูเหมือนน้อยแต่จริงๆแล้วในระบบของลำน้ำเอง
แต่ว่าเราก็ ดูแลเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับหมายความว่า
ก็สามารถที่จะสูบกลับ ได้ นะคะ
ป่าไม้ที่หายไปเนี่ยก็จะมีงบประมาณให้กับกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยไปปลูกอีกประมาณสองสองเท่าที่
แล้วก็พื้นที่รับประโยชน์นะคะก็คือ แน่นอนเต็มๆหมู่ห้า บ้านแม่ยะหมู่เจ็ดบ้านสุกอ้อแล้วก็หมู่แปดบ้านแม่อ้อใน
เสียหายไปสมมติว่าเสียหายไปสัก หกสิบกว่าไร่ก็ต้องปลูกอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าไร่
นะคะ ตอนนี้พ่อหลวงมาครบทั้งสามหมู่บ้านนี้ค่ะ
นะครับ ผลกระทบที่อาจจะเกิดจาก
แน่นอน ค่ะ แล้วก็นะคะ
พี่น้องประชาชน นะครับที่อาจจะมีบ้านเรือนมีที่ดินมีทำกินอะไรต่างๆในพื้นที่เขตป่านะครับ
นอกจากน้ำจำนวนเท่านี้นะคะเราก็มีการคำนวณไว้สำหรับอุปโภคบริโภคก็คือเอาไปผลิตน้ำประปานะคะ
ตรงนี้กรมชลประทานก็จะเข้าไป
ให้กับสามหมู่บ้านเช่นกันเรามีการคำนวณไว้แล้วนะคะก็คือได้
เยียวยา ให้ค่าชดเชยให้ค่าตอบแทนผลอาสินนะครับอันนี้ก็
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
มีค่าตอบแทนตรงนี้ต่อเนื่องจากห้าร้อยห้าสิบไร่
ถัดมานะคะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยต่อต่อเนื่องอีกครับ
ตรงนี้เราไม่ได้ยกเมฆนะเราไม่ได้
ก็
เราลองดูเรามาสัมภาษณ์นะคะ
ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกรมชลประทานเราจะมีงบประมาณรองรับ
ว่าผล
ให้กับทุกหน่วยงานด้วยครับ
การ การทำการเกษตร
แล้วก็ถ้าเกิดเรามีคำถาม เชิญได้เลย ยากยากกว่าจะอนุญาตป่านะเกือบสองปี
เป็นเอกสารเอกฉันท์นะเนาะ ครั้งแรกนี่จะ ได้มาจุดนี้นี่ ตังฮะไม่ใหญ่ มาหาจะมาจุดนี้ สื่อกันเลยนะสารท่านนะ พอดีว่าเพิ่นขยับขึ้นไป
ชดเชยอะไรต่างๆเป็นที่น่ายินดีนะครับที่ ชาว อำเภอเชียงดาวของเรานะครับก็จะได้ เดิมเราอาจจะได้เฉพาะฤดูฝนเพราะเราอาจจะมีแค่ฝายกั้นแต่